ตี 1แล้วโอ้วะ
เอ้ยตี 1แล้วใช่จ้า
จะกดอีกรอบไหม
ฮะ
ถามว่าเราจะกดอีกรอบไหม
แล้วแต่จะเล่นอีกรอบไหมหรือว่า ค่อยก็ได้
กูก็ได้หมดเพราะพรุ่งนี้กูไปบรรยาก
แล้วแต่ พรุ่งนี้กูต้อง พรุ่งนี้กูต้องตื่นเที่ยง
พรุ่งนี้กูตื่นเช้าครับไปประทุม
ไม่มีใครถาม
รู้จักกัปตันออนทัวร์ปะ
ไม่มีใครถาม
นั่งกลัวอยู่ริมทาง
ไม่มีใครถาม
เรื่องเป็นอย่างนี้เว้ย แบบ
ไม่มีใครถาม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าคิดเท่าไหร่ แล้วพอไอ้เป็นเรื่องที่ไม่น่าคิดเท่าไหร่
ใครถามมึงเนี่ยกัปตัน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาสวัสดีนี่ซาลาเปานะอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆมันอาจจะเป็นซาลาเปาไข่เค็มก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะล่ะ หรือมึงเป็นซาลาเปาไข่แดงปกติไอ้เหี้ยปกติไข่แดงไม่ใช่ไข่ขาวเหรอวะไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่
ไม่มีใครถามกัปตัน
ไม่ใช่ไหนเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่างขนมจีบเนี่ยอะไรฮะเก๋า
ไม่มีใครถามมึง
แน่ฮะเก๋ากินอะไรกินกุ้งนั่นแน่
<laughs> เหนื่อยวะ
โคตรเก่งอ่ะไอ้เหี้ยซาลาเปาไม่มีโจ๊กอ่ะยังไงก็ปาท่องโก๋อยู่ดีโคตรเท่อะ เฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ย แม่งข้างหน้า on top ด้วย icing แม่งโคตรหวานเลยหวานเจี๊ยบเหี้ยนึกว่ากินไอศกรีม ดูว่าคล้ายๆบิงซู
โอ้ย
บิงซูเสร็จโอ้โฮไอ้เหี้ย
ไอ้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  shut up
ไม่เหมือนกินปูอะไอ้เหี้ย
ไอ้
พอ
ขา
ไอ้
เหอะเหี้ยพอ
ปูข้างซ้ายอะขาที่3เล็กไปนิดหนึ่งต้องขาที่4เล็กอันนั้นเล็กกว่าเดิมอีกขาที่2 แล้วกัน
ไอ้ไอ้ be quiet, be quiet, please.
พอขาที่2เนี่ย ขอ The Nurse ได้ไหมอะอยากจะ Nurse อะอยากจุ๊ก Nurse อีกทีหนึ่งอะ ให้โอกาสฉันได้จุ๊กอะ ไม่คือไอ้กัสเนี่ยอยู่ชั้น 2
กูเห็นมาแล้วเออกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
กัสอยู่ชั้น2อีกตึกหนึ่งประเด็นอะ
โหแม่งกำลังฟันสนุกเลย
คือบอกอยู่ชั้น2
แล้วมันจะเอาแต้มจากไหนวะ
นั่นดิ
อะ กูปั่นต่อหน้ามึงเลยอะ กูปั่นระเบิดต่อหน้ามึงเลยอะมึงหันกลับมาดึงกูได้ไหมกูอยากโดนดึงอะ กูอยากโดนกระชากลากหัวให้มันมุดดินแล้วก็โดนมึงแขวน แล้วก็ให้มึงซ้ำศพกูอีกสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย
มึงไปซาดิสเหี้ยอะไรมาวะ
ทำไมมันซาดิสจังวะ
<laughs> มึงช่วยกรีดคอแล้วก็กรีดแขนกูอีกทีจะได้ไหม ฮะ เออไอ้ตัว
เหี้ยอะไรวะ เขาเป็นเหี้ยอะไรเขาเสพติดความเจ็บปวดเหรอวะ
เขาเป็นซาดิสไง
เออเขาเป็นซาดิสติกอะหรือวะ
เขามาโซอะ
เฮ้ยแปลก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 
เฮ้ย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 
แปลกแปลกเหมือนเดิน
เฮ้ยไม่ตลกแล้วอันเนี้ย
เดินเดินเดิน
ของแท้อันนี้ของแท้อันนี้เดินจริง
ไอ้แปลกแปลกเหมือนเดิน
เฮ้ยกูไม่ของจริงแล้วไม่ตลกแล้ว
แปลก
แม่งหลอกเลยแม่งหลอกเย้าพญายม
แปลกแปลก แปลกแปลกเหมือนเดิน
กู คือมึงรู้อะไรปะคือก่อนหน้าเนี้ยหมายถึงว่าตอนที่แบบกูเงียบๆไปอะจริงๆกูกำลังคิดในใจเว้ยแต่กูไม่ได้พูดออกมา ก็คือหมายถึงว่า
คิดละ
เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วคือแบบมันต่อให้เรา แบบว่าเออมึงปั่นเครื่องให้เสร็จก่อนเลยแล้วค่อยไอ้นี่ทีเดียวเฮ้ยกูติดเครื่องข้างหลังอ่ะ99
แม่งสัตว์กลางหลังกูเลยเหี้ยเจ็บเจ็บ
ดีไม่ใช่โนวัน
จับกลางหลังไม่เท่าไหร่จับกลางหลังกูด้วยนะ
เอาเด้เอาเด
โนวันเมื่อกี้ล่วงหม้ดนะเมื่อกี้
เฮ้ย
มันจ้อใส่กู
เฮ้ย
โนวันเนี่ย
โนวันเหรอ
โนวันเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ใช่
เชี่ย
ได้ไงอะโนวันได้ไงอะ
โนลีด้วย
โอ้โห
โอ้โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรซาดิสอะซาดิสเหมือนที่กูพูดเมื่อ
ถ่ายรูปด้วย
เป็นไงมึงไม่
กี้เลยอะ
แม่
พูดไง
นี่ไง
อยากโดนกรีดแขนไหม
มาโซเลยโอ้โห
เฮ้ยเนิร์ดเหรอ
ใครอยู่ใครเกิดกับกูอีกแล้วเนี่ย
ทำไมมันเหมือนจะเจอเลยวะ
ก็ไม่น่าเหมือนนะ
ตัวอะไรวะ โอเค
โกด
เวสเกอร์อ๋อเวสเกอร์ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกตรงนี้ไม่ใช่ลูก
โอ้เชิด
เนียนเว้ยเนียนเว้ยเนียนเว้ย
เฮ้ยแล้วพอมันพูดปุ๊บไม่โดนอะเวส
เนียนเว้ย
เนียนเว้ยเราเนียนเว้ย
เกอร์มันเอากูแล้ว
เนียนเว้ยเนียนเว้ย ตันมาเร็วตันตันสาม
ไม่สน
ไอ้เหี้ยพวกเราเนียนเว้ยมีคนไม่เนียนหนึ่งอัตราเว้ย
คนโคตรไว
เหี้ย
สมเพชไว้สัตว์
ต่างคนต่างหนีไอ้เหี้ย
อยู่บนศาลตัวคนเดียว
อะไรวะ เกมกากวะ
อยู่กันสี่ด้วยเมื่อกี้ไม่ได้สาม
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งตามกูมาเอาใครไป
อยู่กันสี่ด้วยไม่ใช่สามกูบอกให้
เดี๋ยววิ่งตามกูมาเดี๋ยววิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา ไป
เวสเกอร์กูบอกเลยว่ามึงอ่ะโคตรกากกูเล่นได้ทั้งวันเว้ย
เอาเหี้ยติด
เออตัวนี้เราจะให้โอกาสนายเว้ย
เฮ้ยแต่มึงติดไอ้นี่นะมึงติดแบบนั่นอะ ติดเชื้อ ติดเชื้อแล้วมันเป็นไงวะ
อ่านล่วงไหม
ติดเชื้อร่วงเหรอ
เจ็บมั้ง
ไอ้กัสไปไหนอ่ะ
มันจะเจ็บปวด
เฮ้ยติดชิลล่วงเหรอ
กัน
เฮ้ย
ไม่รู้เคยร่วงปะ
บ้าไปแล้ว
ไม่ได้ว่าเจ็บปะนะ
ไม่ร่วง เนี่ยมึงติดเชื้อแล้วเนี่ยเห็นปะ
แต่กูเดินช้าลงไงมันทำให้ตัวกูหน่วง
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมใจมันเต้นแบบนี้วะ
ตัวกูหน่วงใจมันจ่อ
เออฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหมชัดเลย
นี่ชัดเลย ชัดเลย
เฮ้ยพวกมึงโอ้โห
มาเสาไหนอะ
ลมหัวอยู่ลมหัวอยู่
โอ้
ยาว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 
ยาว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 เว้ยยาวเว้ยยาว
โอ้ยยาวยาว
ยาวยาวยาว
เว้ย
ยาวพวกมึง
จุ่มจุ่ม
ยาวไอ้เคี้ยมันตรงมา
อ่ะสามคนอ่ะไปหามึงแล้ว
จุ่มจุ่ม
แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จุ่มจุ่มจุ่ม
วงแตกวงแตก
โอ้ทุบเครื่องอ่ะ เฮ้ยไม่อยู่โกไปแล้ว ปะ
สันวิ่งไปบ้านเล็กสันไอสันวิ่งไปบ้านเล็ก
อยู่ดิ อยู่ดิ
สันวิ่งสันวิ่ง กูบอกให้วิ่งไอชิ
ให้เราเนียนว่ะ
เอาดิ
บหาย
เราเนียน
มึงเอาด
เออเราไม่เนียนิจริง
กูเล่นในทั้งวัน
แล้วมึงมาวิ่งตรงหนีทำไมแล้ว
เฮ้ยมาดิมาดิ
ไอ้สันไม่ไอ้สันมึงอะพอแล้ว
ไอสันมึงไม่พูดว่าบ้านเล็กอ่ะ มึงไม่พูดวะไอสันไม่พูดวะ
เอากูเหรอ
สันมานี่มาฮิว
สันไม่พูดอ่ะ
เมามันเมื่อกี้กูเห็นมันตามกู
มันตามกูครับ
เฮ้ยนั่นไม้ว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูวิ่งเข้าบ้านเล็กด้วยนะประเด็นอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยคือที่อ้อมไม้แม่ง
ตอนไอสันเข้าไป
เหี้ยเกิน
ที่เอาไม้บางที่มันสั้นนะเว้ย
ไม่คือไม้ไปไหนหมดวะวิ่งหาไม้ครึ่งแมปไม่เจอสักอัน
มึงหันหาข้างต้น
กลางแบบอะมึงไม่ต้องหาเว้ยไม่มี
กูอยู่
ต่อเกต
การนิ่งกันไอ้สันนิ่งสันนิ่งสันนิ่งไว้
กูเครื่องระเบิดด้วย
นี่กัน
กูไปแล้วอยู่กับกูกับเพื่อนไปยิ้วมันลงมา
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป กูวิ่งละ
แล้วกูกลับไปซ่อมเดี๋ยว ทำไมมึงถึงไม่ไล่กูวะ
มาฮิวเลยฮิวเลยเลยไหม
ไป สัน สัน สัน
โอ้
ไปแล้ว
โอ้ไม่ได้ shut up son of a bitch
กิ๊กไม่ตัดเลยคุย โหแม่งเจ็บว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีทาโบโฟเบียยี่มันน่าจะชำนาญเนิร์ดเนิร์ดชำนาญนั้นชำนาญเนิร์ด
มันไม่ตีไม้ลมได้ป่าวะ มามันมามันมาโดมันมา โด
อืมรู้แล้ว
โด
เสร็จทัน
ไอโดเสร็จแม่มึงอ่ะ
แล้วคือแบบว่าเสร็จอะไรนะฮิวเสร็จแล้วแล้ว
อุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตันไอ้สัตว์ไม่ใช่ละไม่ยากไม่ยากจริงเหรอ
ไม่ยากไม่ยาก
ไอ้เหี้ยบิงอย่างเป๊ะเลย
กูจูไปพักนึงอ่ะเอ้ยใครซ่อมอยู่ข้างบนมาเดี๋ยวกูไปหามึง
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเฮ้ยอีหนุ่มจ้า
ไม่กูไม่ได้เอามาด้วยอยู่ไอโด
นี่ของกูหลุดแล้วใช่เหรอวะตัน ไอ้เหี้ยมันบิงโคตรเป๊ะเลยนะเว้ย
เออ มันเท่าไหร่หรอกกระจอก
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันบิงใครบอกว่าบิงไม่แม่นนะ
<laughs>
ไอตัวนี่ไง
ไอ้ตันบอกไม่เท่าไหร่กูบอกเฮ้ยเหี้ยมันบิงแม่นนะเว้ยใช่เหรอวะ
เอาเด้เอาเด้ไม่แม่นเลยว่ะไม่เห็นแม่นเลยว่ะไม่เห็นแม่นเลยว่ะไม่เห็นแม่นเลยว่ะ
เห็นมึงล่วงไอ้สัส
มึงก็แค่วิ่งกระสวนทาราแสนส่วนกระแสทาราเว้ย
อะไรวะ
อ้า
ไอ้สัตว์
ไม่แม่นเท่าไหร่เลยอะ
<laughs> มึงจะร้องทำไม
ปั่นยาก
ไอ้โดปั่นอยู่ข้างบนใช่ปะ
รีบคีย์เวิร์ดเลยว่ามึงไงมันมีธนาโบเฟีย
ไม่
เอาดิเอาดิเอาดิ
กัปตันวิ่ง วิ่งมาซ้ายมึงอะเมื่อกี้
กู ดิ้นแรงคิดว่าจะหลุดดูแล้ว
ใต้อยู่ซ้ายมึงอยู่ไหน
หลุด หลุดสิ
ไม่รู้อะกูอยู่ไกลเลยอะเพื่อน
โอ้
กูอยู่ประตูอีกประตูนึงอะ ถ้า
มึงช่วยมาเอากูทีมา
มึงเอาหน้าสันเป็นทิศเหนือแล้วกูอยู่ทางซ้าย
เฮ้ยตันจะตาย
มึงช่วยมาเอากูทีมา มึงช่วยกูเอาลงนรกที
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โดนกูทีนึง
โอ้โหย
วิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา กูเห็นเครื่องกูเห็นเครื่องกูเห็นเครื่อง ไอ้เหี้ยกัปตันกูบอกวิ่งตามกูมาไอ้เหี้ย
ไม่กูมี perk เห็นเครื่องอยู่
หมายถึงว่ากูมีปั่นไว
กูจะไปเอา ก็กูจะไปเอาหาโทเทมไอ้เหี้ย
เออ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 โอเคโอเคโอเคก็ได้ได้เซาซีจัง
ก็ได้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 เนี่ยได้สองเครื่องก็ได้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 แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
ก็กูเพิ่งเห็นไงสัตว์ ก็กูมาถึงกูก็เพิ่งเห็นไงกูเลยบอกก็ได้ก็ได้เซาซีจัง
แม่งไอ้เหี้ยมันกากมันกากมันกากมันล่อกูไม่ได้กากกากไป
มันกากเลยดิ เออมันกากเว้ย
มันหนีมันหนีมันหนีกูมันหนีกูไม่เอา
มันไม่เห็น
มันกากเหรอ
กูมันเอาเครื่องเสร็จมันไปหาเครื่องเสร็จ มันไม่เอากูไม่เอากูสันสันหน้ามึง
สรรหามึงสรรหลังมึง
เอาเด้เอาเด้ทั้งวันน่ะกูบอกเลยตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เว้ยตัวนี้ไม่เท่าไหร่
สันไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์วิ่งไกลไอสัตว์ โอเคโอเค ไปสันไปสันนะไอตัน
สันวิ่งไปทางอื่นไปที่ไป
ไอสันฉีก
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่โอ้ยตัวนี้ไม่เท่าไหร่เว้ยตัวนี้ไม่เท่าไหร่
ไปไปเฮ้ยสันลุกนานนะเฮ้ยให้เกียรติกูด้วย
จะร้องทำ จะลากมาหากูทำไมเนี่ย
เฮ้ยตันขับตัน
ไอ้
เอ้ยไอสัตว์
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าอะไรมึงต่อเดี๋ยวกูฮิวเอง
เห็นปะล่ะ อะไรเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
มันไม่ได้เรื่องมันไม่ได้เรื่องกูบอกแล้วมันไม่ได้เรื่องอ่อนกว่าตัวอื่นที่เราเจอมาเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยประตูหนึ่งอ๋อประตูสองอยู่หลังกูนี่ว่ะเดี๋ยวกูเปิดประตูนี้99
เฮ้ย
เฮ้ยต้องไปช่วยสันแล้ว
ไม่เฝ้าอยู่
มี Borrowed Time ไหมพี่
สันถ้ามันเฝ้าขนาดนี้มันไม่หลุดหรอวะ ไม่มีไม่เอามา
ไม่คือบนหัวกูเลยเฝ้าอยู่เนี่ย
อันนี้มา อันนี้เด
กัปตันไปเล่นกับมันดิ
วิ่ง
เร็วไอ้สันจะตายละ
นี่เด
ดึง
สวย
ไป
มันลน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 
กูอยู่ประตู เครื่องเสร็จอะ
ลนมันไปหามึงมันไปหามึง
เฮ้ยห้อง VIP
มันไปหามึงมันไปหามึง มันไปหามึงสัน
เออรู้แล้ว
สารเดินไปสารเดินนำสารเดินนำ
มึงอ่านอะอะไร
สันวิ่งซ้ายเอ้ยสันวิ่งขวาสันวิ่งขวา
โอ้ไม่ไอ้เชี่ยกูเดินนำแล้วไอ้สัตว์มันเอามึงจริง
เฮ้ยมึงโหคุกอยู่ใกล้ๆเลย
สารขอโชคดี
ไม่ได้ว่ะเฮ้ยกูไปเปิดประตูนู้นกูไปละ
ตามกองทัพตามระเบียบกูไปละ
จุกทั้งวันจุกทั้งวัน
เฮ้ยกูไปเปิดประตูนู้นกูไปละ
กูได้ทั้งวันอ่ะตัวเนี้ยกูได้ทั้งวันอ่ะมาเหอะ
เอายังเปิดประตูนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย กูบอกแล้วเดอะโน้ตไม่เก่ง
เดอะโน้ตเชี่ย
เดนโนตเหรอ
กูดมเหรอ
เดอะเนิร์ดเดอะเนิร์ดเดอะเนิร์ดพูดว่าเดอะเนิร์ด
แต่มันบีแอนนะเว้ย
แต่กูโคตร
อยู่กับกูมันแค่ก่อยตัวนึงอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
<laughs> ดูดิดูดิ
เก่งดีว่ะตัวนี้
ดูดิ